ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับก็ อะไรที่มอบให้น้องมาก็ขอให้ตอบแทนขึ้นไปหลายๆร้อยหลายพันเท่าให้เนาะ
มานะครับ เมนูนี้ใครยังไม่เคยได้ซื้อมาชิมมีโอกาสลองซื้อซื้อมาชิมสักครั้งหนึ่งหมึกทาโกะ ครัวบ้านทุ่งวันนี้วันนี้ไม่ได้ครัวบ้านทุ่งเลยเนี่ยวันนี้นะ นะครับอืมอร่อยมาก ใครไปเจอมีโอกาสลองมาซื้อเลย อืม
สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพอดี พอดีกำลังจะออกมาถ่ายคลิปนะเอ่อ กำลังจะออกมาถ่ายคลิปครับแล้วก็ มีผู้ใหญ่ใจดี เอ่อฝากเงินมาให้น้องเขาที่อยู่บ้านน้ำตกพัฒนานะครับซึ่งน้องเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาสามสิบกว่าปีแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตดูในช่องของครัวลุงเด่นแล้วก็ช่องของครัวลุงเด่นแฟมิลี่เนี่ยเราไปเยี่ยมบ้านของน้องเขาสองครั้งแล้วครับวันก่อนก็หัวหน้าพิพากษาเนาะกับร้านปืนสมหมายก็ฝากเงินมาให้วันนี้ พี่มนัสนะครับเฮียมนัสนะครับจากบริษัท เอ็น พี Packing นะครับอ่าก็ฝากเงินมาให้น้องเขา สามพัน บาทอ่าก็ก่อนจะไปถ่ายคลิปวันนี้เอามอเตอร์ไซค์มากับข้าวอยู่ในอยู่ในถุงนี่นะครับวันนี้เป็นเมนูเด็ดกำลังอยากกินพอดีเลยเดี๋ยวผมจะกดตังค์แป๊บหนึ่งนะมันเรามาอยู่กันที่บ้านเหล่าเวียงเชียงรุ้งนะครับผมกำลังจะมาเบิกเงินแล้วเราก็จะเดินทางไปบ้านน้ำตกพัฒนาเดี๋ยวรอมาเบิกตังค์ตามมาเลยครับตามมาเลยตามมาครับ เดี๋ยวให้ดู พี่มนัสนะจาก เอ็น พี Packing นะครับเขาก็ฝากเงินมา สามพัน บาท เฮียมนัสนะครับจากบริษัท เอ็น พี เอ็น พี Packing จำกัด ก็ เบิกตังค์ไว้ให้ก่อน สามพัน ตังค์ติดตัวโรงเรียนไม่มีมีตังค์อยู่นี่ไม่ถึงพัน เดี๋ยวเบิกเงินแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะเดินทางกันเลยนะครับ ถอนเงิน ไม่ใช้บัตร ไม่อยากเอามือจับช่วงนี้เวียงเชียงรุ้งมาสามแล้วครับ สแกน ยืนยัน ก็เวียงเชียงรุ้งตอนนี้สามล้านแล้วนะพี่น้อง นะครับเป็นคัตเตอร์จากโรงพยาบาลเป็นผู้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ มาละ สามพันบาทนะครับขออนุโมทนาบุญพี่มนัสด้วยนะครับสำหรับเอามาช่วยน้องเขาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงซึ่งมีเด็กสองคนเลยนะครับที่ติดเตียงอยู่นะฮะ ก็วันนี้ไปคงจะเอาเงินไปมอบให้อย่างเดียวคงไม่ได้เข้าไปหาน้องเขาในบ้านนะครับเพราะว่าช่วงนี้ สถานการณ์มันไม่ค่อยจะดีผมไม่อยากจะไปสัมผัสใกล้ชิดกับทั้งแม่และทั้งลูกน้องเขานะเพราะว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับน้องเขาอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับไปไปได้แล้วครับ สามพันบาท
บ้านที่เราจะไปกันนี้ก็คือบ้านน้ำตกพัฒนานะครับซึ่งห่างจากตัวอำเภอประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับวันนี้ฝนตกอากาศดีครับก็ขับรถไปเที่ยวด้วยนะครับวันนี้เห็นบรรยากาศทุ่งนาฟ้าเขียวขจีครับตามลุงเด่นไปเที่ยวเลยนะครับ
บ้านน้ำตกพัฒนานะครับนี่ไปเดินทางกันต่อครับถึงแล้วครับนี่ครับเส้นทางเข้าบ้านน้องเขานะครับก็จะเป็นทางสุดท้าย สุดหมู่บ้านแล้วก็จะเป็นทางเข้ามาในป่านะครับเนี่ยบ้านน้องเขาอยู่จะเป็นก็เหมือนบ้านสวนนะครับนะ ดีที่นี่ฝนไม่ตกครับมาจากบ้านน้องเด่นนี่ฝนตกนะครับเนี่ยทางเข้ามาก็ แต่ว่ามีเสาไฟฟ้าเข้ามานะครับก็จะมีทางเข้ามาก็จะเป็นทางลูกรังดินดินอย่างนี้โอ้โห ดู โอ้ โอ้ โอ้นี่ครับถ้าเป็นหน้าฝนจริงนี่ทางเข้ามาลำบากครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นน้ำเนาะมันเป็นหลุมเป็นบ่อครับช่วงฤดูฝนนะช่วงนี้ฝนยังไม่เยอะครับ
ทางเข้ามา
อู้ รองเท้าไปละ อืม เชือกเชือก
ช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝนเส้นทางเข้ามาก็อย่างที่ท่านได้เห็นนะครับก็ขับรถ ซี อาร์ เอฟ เข้ามาก็ถือว่าใช้ได้ครับเหมาะสำหรับเส้นทางแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นบ้านหลังเดียวที่อยู่ในป่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวลุงเด่นพาไปชมบรรยากาศที่บ้านแม่น้องเขานะครับ
หมาเห่า มาถึงแล้วครับก็เนี่ยเป็นบ้านของน้องเขาแต่วันนี้ลุงเด่นขออนุญาตจะไม่เข้าไปนะถ้าเพื่อนๆอยากเห็น คลิปวิดีโอก่อนหน้าเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้ลิงก์นะครับมีสองคลิปตอนมากับช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่แล้วก็ ช่องครัวลุงเด่นนะ นี่แม่ ช่วงนี้เชียงเวียงเชียงรุ่งมีสามคนแล้วไงผมก็เลยไม่อยากจะไปสัมผัสน้องเขาพ่อแม่ เอ่อแม่ก็ แม่ สวัสดีครับ
ค่ะ
มาเอียหาน้องละ
จ้าจ้าจ้า
วันนี้แต่วันนี้คงบอกเข้าไปเพราะว่า
อืม
สถานการณ์ไม่ดีไม่อยากจะเข้าไปเออเฮ้ยแม่เฮ้ยอยู่ข้างนอกพอพอดีมีคนฝากค่าแพมเพิร์สกับค่าขนมมาให้น้องอีกแล้ววันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เออเออแม่ อืม เออ จ้า จ้า
นะครับพี่มนัสบริษัท เอ็น พี
อ๋อ
Packing อ่ามอบเอาเงินมาให้แม่ สามพัน
จ้า
ไปซื้อแพมเพิร์สซื้อ อะไรนะซื้อแพมเพิร์สเอ่ยซื้อ
ซื้อโจ๊ก
ซื้อโจ๊กให้น้องนะให้สามพันบาทก็ขออนุโมทนาบุญนะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เอาของมาให้น้องเขาลุงเด่นก็เป็นตัวแทนมามอบให้นะครับนี่อ้าแม่
กิน ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่านี่
ขอบคุณทุกคน
ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับก็
จ้า
อะไรที่มอบให้น้องมาก็ขอให้ตอบแทนขึ้นไปหลายๆร้อยหลายพันเท่าไหมเนาะ
จ้าจ้าจ้าขอให้ทุกคน
ครับ
รวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะ
ครับอ่า ครับใครที่ให้กำลังใจก็ดีใจแล้วแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
อ่าครับเดี๋ยวมีโอกาสถ้าอะไรหายดีจะมาเยี่ยมมาเยี่ยมน้องใหม่น้องเขานอนอยู่ข้างในลุกไม่ได้จากเตียงนะครับนอนมาสามสิบกว่าปี
จ้าจ้า จ้า
นี่แหละไปแล้วแม่เดี๋ยวผมก็จะไปธุระต่อ
จ้าจ้าจ้าโชคดีนะ
จ้าจ้าไปแล้วครับไปแล้วครับ
ขอบคุณมากๆที่มาหาป้า
ครับ ครับ <laughs> ไปแล้วแม่แม่ไปไหนมา
ก็ไปตัดหญ้าใส่รถให้จะไปให้วัวที่นู่นน่ะ
อ๋อครับไปตัดหญ้า
ต้องข้ามดอยไปที่ทาง
โอ้
บ้านร่องบัวทองน่ะ
อ๋อครับครับ
ใส่รถไปแล้วก็จะเอาซาเล้งกลับมากับหลาน
อ๋อครับครับ
วันนี้ก็คงจะค่ำอ่ะวันนี้นะ
ครับ
พอดี ตอนเมื่อกี้ก็ไปลากเก็บที่ร่องหวายมาให้หมูแล้วจะเอาหญ้าไปให้วัวอีกเพราะว่าคนนั้นก็เก็บขา
อ๋ออ๋อ ครับวัวใครอ่ะ
วัวของพ่อหลาน
อ๋อวัวของพ่อหลานก็ช่วยกันเนาะ <laughs> จ้าไปแล้วแม่สวัสดีครับสวัสดีครับฝากความคิดถึงน้องด้วยเนอะ
อ่า จะช่วยช่วยกัน จ้าจ้าโชคดีนะ จ้าจ้าจ้า
ครับไปละไปละครับภารกิจโรงเรียนเรียบร้อยแล้ววันนี้เดี๋ยวไปหาเมนูจัดกันดีกว่านะ ไปหาเมนูจัดกันดีกว่าครับ เอา ซี อาร์ เอฟ เล่นโคนนิดหนึ่ง โอ้ ข้าวข้าวสวยมากเลยไม่ต้องไปกินไกลแล้วนี่ ข้าวเถียงนี่สวยมากเลยครับเดี๋ยวกินข้าวตรงนี้ดีกว่า เถียงสวยมากเลย พี่น้องให้กางเกงไหม กางเกง กางเกงรองเท้าเถียงตรงนี้สวยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราผมไปตัดใบตองตรงนี้ดีกว่าเมนูอยู่ในรถผมนี่เดี๋ยวมาให้ดูบรรยากาศนี่ก่อนนี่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 นั่งกินข้าวไปพี่น้องมองดูนี่ นี่เถียงอยู่ตรงนี้เองเห็นไหมโอ้เรามานั่งกินข้าวกันตรงนี้ดีกว่า นั่งดูดอยไปกินข้าวไปครับสวยมากเลยเดี๋ยว หมายตรงนี้สวยกินข้าวตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย คือเตรียมของมาตั้งแต่สามโมงกว่าแล้วนะแต่ว่า กว่าจะออกบ้านได้ครับไปหลายอย่างภารกิจหลายอย่างนี่วันนี้มี มีของดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู กินหมึก หมึกอะไรนะเขาเรียกหมึกอะไรเนี่ย หมึกทาโกะต้มนะกิโลละห้าร้อย สี่สิบหกบาทนะโอ้ นี่เดี๋ยวผมไปเอา ใบตองเราไปนั่งกินกันอยู่เถียงนาดีกว่าเดี๋ยวรอโรงเรียนแป๊บนึงผมไปเอาใบตองแป๊บนึงเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับวันนี้อร่อยแน่นอน ไปขโมยใบตองกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โหได้ใบตองมาแล้วครับบรรยากาศดีมากเลยเห็นไหม เป็นเถียงนามีร่องน้ำครับน่าจะไปนั่งกินข้าวสวยๆเลยบรรยากาศ
วันนี้ก็ ถือว่าอิ่มบุญเนาะอิ่มบุญกับพี่เขากับเฮียเฮียมนัสนะก็ช่วยน้องเขามาเป็นค่าแพมเพิร์สค่า โจ๊กให้น้องเขาครับเพราะว่าตอนนี้น้องเขาอยู่กับแม่นะอยู่กับแม่แล้วพ่อเสียไปละแม่ต้องดูแลน้องที่สองคนที่แบบ ลุกเดินไปไหนไม่ได้เลยนะครับบรรยากาศอย่างเงี้ยดี ก็ ช่วยอนุอนุโมทนาบุญครับนะมาถึงหมายแล้วครับเดี๋ยวเราจะ นั่งกินตรงนี้เลย
มาแล้วครับ เมนูนี้ใครยังไม่เคยได้ซื้อมาชิมมีโอกาสลองซื้อซื้อมาชิมสักครั้งหนึ่งหมึกทาโกะ นี่ตัวใหญ่อย่างนี้เลยครับ มันหวานมันอร่อยดีนะนะครับ นี่ คือกินหลายรอบแล้วแต่วันนี้ก็อยากกินอีกคือ ถ้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเนี่ยเราก็อยากจะกินมันดูน่ากินเห็นไหมนี่ครับหวานอันนี้เขาต้มสุกแล้วแต่ผมก็มาต้มอีกทีนึงแล้วก็แช่เย็นไว้ ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะครับตอนนี้นี่เห็นไหม มีบรรยากาศ อยู่ทุ่งนาแล้วก็กินหมึกทาโกะครับอิ่มบุญอิ่มหมึกนะวันนี้ พูดแล้วน้ำลายไหลมีน้ำจิ้มซีฟู้ดตามมาเองใช้พริกขี้หนูสวนครับว่าจะซื้อโซยุ ลืมลืมแวะเมื่อกี้ว่าจะแวะเซเว่นตรงกด เอ ที เอ็ม ก็จะมีโซยุกับวาซาบิของพี่กี้นะอร่อยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเรา ไปชิมพร้อมกันครับมาน้องเน่ๆตามมาเลย ลองกางเกงก็เปียกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินเนี่ยเด้อเจ้าตีเจ้าตางเอ้ย กางเกงไปหมดละนี่อันนี้มี นี่นี่นี่พริกเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรครัวลุงเด่นครับใช้พริกขี้หนูสวนโขลกเองโขลกแล้วก็มาเลย แล้วก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวจากจังหวัดเพชรบุรี เหนียวหนืดข้นอ่ามาดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเทให้ดู นี่เห็นไหม จวดดู อืม นี่ครับแล้วก็ขาดไม่ได้นะ นี่เป็นซากุระวาซาบิของพี่กี้ครับพี่ชายผมเองรู้จักสนิทกันดีพี่กี้ครับนี่ นี่ยี่ห้อวาซาบิ แล้วยี่ห้อซากุระตรงนี้คือ มีขายตรงเวลาพี่กี้นี่แกนำเข้าพวกสินค้าที่ขายตามชูชิขายตามตลาดนัดอ่ะ ยี่ห้อนี้ดีกินแล้วจี๊ดจ๊าดดีครับ บีบใส่สักสองซอง อันยี่ห้อนี้แรงเหมือนของ ที่ไปซื้อเวียดนามมาเลยครับนะ ส่วนมากเขาจะรู้จักดีถ้าคนไปซื้อ อาหารตามตลาดนัดอ่ะมันเขาจะเอ่อเขาจะมีขายเวลาไปซื้อชูชิเนี่ย พี่กี้แกก็ขายพวก อุปกรณ์ในการทำชูชิ เป็นพวก อะไรอ่ะสาหร่ายมีทุกอย่างที่ขายชูชิครับก็จะมาจากร้านพี่กี้แหละ ปากี้เราตอนนี้ทำรีสอร์ทอยู่บนดอยช้างแล้วเนี่ยพี่กี้ อืมนี่นะครับแล้วเวลาทานวันนี้นะกล้องวันนี้แค่นึงผมไม่ได้เอาช้อนมานะครับ พี่ขี้หนูสวนอย่างนี้นะ นี่นะครับใส่กระเทียมเยอะๆใส่น้ำมะนาวยายทัน น้ำจิ้มมีสองแบบ สูตรวาซาบิ ขออนุญาตใช้ถุง นี่นะครับถุงวาซาบินะคน ครัวบ้านทุ่งครับอืม ปลาตัวพี่น้องมันหวานมากนะ ก็ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน ต้มมาแล้วนะนี่หมึกทาโกะแช่แข็งตัวละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์เอ้ย ตัวละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย แต่มันมันอร่อยมากใครได้กินแล้วจะติดใจแน่นอนครับเวลาชิมก็นี่เลย ดึงก่อนอย่างนี้เลยเห็นไหมโอ้โห เวลากินก็ นี่จิ้มกับน้ำจิ้มวาซาบิหน่อย นะ วาซาบิผสมกับอันนี้ สูตรหม่อมธนาแดกบอกวาซาบวาซาบ อืมหวาน อืม น้ำจิ้มแซ่บมาก แต่วาซาบิแรงมากอืม อืม ขอไม่แรงก่อน ไม่แบบไม่แรงนะครับเนี่ย มันหวานเลยครับ มันแพงหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้กินบ่อย ปีหนึ่งกินสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยครึ่งปีกินปีละครั้งอย่างเงี้ย ไม่เหนียวอืม ที่กินอยู่สวนร้อนๆน้ำจิ้มแซ่บเวอร์ อืม อร่อย อ่าหวาน อืม ถ้าใช้ไมค์ Saramonic ต่อสายมาที่คอเนี่ย มันจะ ไม่ได้ยินเสียงกวาบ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 อร่อย อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งหมึกครับวันนี้ น้ำจิ้มวันนี้เด็ดมาก ถ้าใช้น้ำตาลมะพร้าวเกรดดีๆเนี่ยมันหอมเนาะ อืม หวาน หวาน หวานกรอบเนี่ย เวลาทานก็ ครับ ตัวห้าร้อยกว่านะครับถ้าเพื่อนๆไปกินร้านอาหารอ่ะ เขาหั่นสไลด์บางๆบางๆบางๆนิดเดียว นวลได้ขายเป็นสองร้อยครับซื้อกินเป็นตัวอย่างเงี้ยคุ้มกว่า มันมันเหมือนกับ หมึกที่เราซื้อ ที่กิโลร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทมันคนละรสชาติอันนี้มันหวานเดียว มันกรอบหวาน อร่อย อืมพายุมาข้างหน้าแล้วพี่น้องเลย กินกับ วาซาบิ อันนี้ได้ใจมาก อืม โอ้แค่ทิ้งเลย วิวทิวทัศน์ไม่สวย ไม่ต้องใช้มีด ซื้อมากินหลายครั้งแล้วมันแบบ ถูกใจไม่ต้องใช้มีดมันตัดได้เลย จิ้มกับวาซาบิแซ่บๆไปน้อง จะว่าเขาต้มใส่น้ำตาลก็ไม่ใช่ ถ้าเป็นหมึกหมึกจีนหมึก บางอย่างนะมันเหนียวมันกัดมันกัดไม่ขาด แต่มันกัดมันหวาน คนอยู่ทะเลลึกเนาะเห็นไหมครับไม่ใช่วาซาบิเงี้ยครับ กุ้นนุ่น วาซาบิสองถุงนะครับ ของพี่กี้นี่ไม่ธรรมดานะ อืม อืม แซ่บ อร่อยอืม เดี๋ยวเขาปาดชิมหอมหน่อยอันนี้เหนียวหน่อยแต่ว่าหอมดีครับมันกระดองนะเดี๋ยวปาดให้ดู หวานครับงั้นอิ่มกินแทนข้าวเลยอ่ะ กลับไปไม่ต้องกินข้าวเย็นนะครับเนี่ย อืม มีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ได้กินตัวเป็นๆของหมึกเนี่ย มีโอกาสได้ไปล่ามีโอกาสได้ไปหามัน โอ้สุดยอด หวานมาก ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ มันพลอย น้ำหยดจริงๆแล้วก็มีความหอม มีความหวาน หวานนี่การันตีเลยครับหวานแบบ ไม่ใช่ว่าหวานแบบใส่น้ำตาลนะมันหวานแบบธรรมชาติของของเขา แล้วก็มีความกรุบกรอบ เจอน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดๆเปรี้ยวๆ หวานๆได้ใจครับ ครัวบ้านทุ่งวันนี้วันนี้ไม่ได้ครัวบ้านทุ่งเลยเนี่ยวันนี้นะ นะครับอืมอร่อยมาก ใครไปเจอมีโอกาสเรามาซื้อเลย อืม อืม กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ผิดหวัง ถ้าสมมติเราไปซื้อร้านอาหารนะครับเขาจะหั่นเฉลียง นะ เอาราดบนชูชิเอ่ย เอาราดบน แต่งบนจานมาหั่นแบบบางๆนะหั่นเขาก็จะหั่นบางๆเงี้ย มันก็อร่อยอยู่ แต่ไม่อิ่มลุงเด่น กิน กินกำน้อยๆมาอิ่มครับ กินแบบนี้มันอิ่มสะใจ ตัวนึงนี่ผมกินหมดนะ หวานครับ เจ้าของนาเขามาแล้วนะ เจ้าของนาบอกใครมาทำอะไรอยู่ เถียงกู นอน จิ้มวาซาบิก็ใช้ได้ครับ จิ้มกับวาซาบินี่เข้ากันหมดอ่ะเข้ากันดี อืม โอ้ น้ำตาจะไหล ผมจิ้มเยอะ ฝนก็จะมาแล้วพี่น้องเอ้ย รีบกินครับ โอ้ ขึ้นจมูก อืม อร่อย เป็นกับแก้มตอนเย็นๆนี่ผมว่าได้เรื่องกันนะเมนูนี้นะหั่น อืม ชอบตรงนี้มันไม่เหนียว เพราะมันมีความหวาน มีความเด้ง คนแก่ก็ทานได้ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแบบนี้ครับถูกใจมากเลย ดูข่าว พายุจะมาเชียงราย สามสี่วันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เห็นอ๋อ เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปผมเอ่อมากินทุเรียน ไร่ทุเรียนแสง แสงอรุณเนาะอยู่ตรงนี้เองนะครับเลยปากทางเข้าบ้านน้องเขาเนี่ยไปประมาณ ร้อยห้าสิบเมตรเองนะครับ แต่ไร่ทุเรียนอยู่ฝั่งนี้บ้านน้องเขาเลี้ยวเข้าซอยฝั่งนี้นะครับข้ามสะพานเล็กๆตรงนั้น ก็จะถึงเลย เอ่อ ร้านสวน สวนทุเรียนแสงอรุณ ของเจ๊แมวครับตอนนี้ เดือนกำลังใครบอกเดือนนี้สภาพอากาศมันไม่เหมือนปกติเขาบอกว่าปีนี้ออกสามรอบออกเดือนนี่แหละครับเดือนมิถุนาแล้วก็สิงหาแล้วก็ตุลาครับว่ามีสามล็อตเลยครับ ใครอยากจะมาชิมก็ เดี๋ยวมีโอกาสจะพาช่องครัวโรงเรียนแฟมิลี่มารีวิวอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันมันนี่มันน่ากินนะ มันหวานดีมันไม่เหมือนหมึกที่เรากิน ตามตลาดนัดหรือตลาดทั่วไปนี่มันหวานกว่า มันไม่เหนียว มันเด้ง ใส่กับน้ำจิ้มเข้าไปอร่อยมากเลย ครับ หวานดี หอมเลย ตาเข้ามา ลองดูหันเขาก็ขึ้นมาหันตาเข้ามา มาบอกน้ำ อุ้ยเสียงฟ้าห้องครับพี่น้อง
ฝนก็จะมาแล้ว
ครับเราจะมาป่ะ
ไปมาหมด ฮะ
อย่างไรครับ
ทำอะไรก็เจ้าฝนจะมาแล้ว
อืมฝนจะมาแล้ว
เออ
มากินข้าวครับ แวะกินข้าว ตาจิ้มพอมึกนี่ก็ มันเหนียวนะ
โอ้ยไม่เอาเหนียว สู้ไม่ได้
เอาสักหน่อยไหม
อืมอืม
มันเหมือนจะเหนียวแต่มันก็ไม่เหนียวมากปลากินได้อยู่
เหนียวแน่
เอาให้ชิมหน่อยมา
เอาไหมเอาเถอะเอาเถอะ
เอาไหม
ทำไปทำไป
ครับ
เอา จะไปที่ไหนเนี่ย
แวะเอาเอาของมาให้น้องเขา ตาคนที่ไหนคน คนรับโต๊ะนี่ครับ
มาตรงนี่
อ๋อ อู้ไทยใส่กันนะผมอยู่บ้านเรานี่ อยู่บ้านหนองหวาย
เอาไว้
เอาไม่มีคนเอาของมาบริจาคให้น้อง ที่เขาไม่ไม่สบายเนี่ย
อ๋อไอ้ไอ้ดังแยกขวามือนี่
อืม หันไปหันตาหน่อย เนี่ยที่บ้านน้องเขาเป็นอัมพฤกษ์
เออเออเออ
สองคนนั่นแหละ
เข้าใจแล้วเนี่ย
ครับเขาฝากเงินมาให้สามพันผมก็เลยเอาเงินมาให้เขา
อืม
ก็เลยหิวข้าวแวะกินข้าวก่อน
หันหันห้างมันงามก็
เออหันห้างมันงามครับอันนี้นาตากันนี่
ใช่อันนี้เจ้า
อ๋อ
ปุ่นลงปอยอยู่หลุมปุ่น
ครับ น้ำวิวมันงามมีมีนาเข้าไงเนาะ
มาขอน้ำก่อน ว่ามันไหลอย่างไร
อืม
เอาคนมาช่วยกันล้างนี่จ้ะ
อืม
เอาขี้ยาออก
เป็นห้องล้างน้ำเหมืองเนาะ
คนเมืองห้องห้องล้างน้ำเหมือง
ล้างน้ำเหมือง
คนไทยไปห้องอย่างผู้
<laughs> คนไทยก็อย่างหาคุดลอกคลองอืม เนี่ยห้องห้องร่องเล็กๆเนี่ยคนเหนือเป็นห้องอ่ะล้างน้ำเหมืองครับ
น้ำเหมือง
เวลาเงี้ยนาก็ต้องล้างน้ำเหมืองเอาไปหน้ามันจะได้ไหลผ่านไหลไปถึงทุกคนที่เขามีนาอยู่ข้างล่าง
นี่ก็แยกกันนั่นน่ะเขียงน้ำมันเนี่ยก็
อันนี้ อันนี้น้ำมาจากไหนป่ะนี่น้ำดอยเหรอ
นั่นแน่
โอ้
หายอยู่บนนู่น
ครับน้ำมาจากบนป่าเนี่ยของดาบเดชนั่นเนาะ
อ๋อ มันเป็นเออเดี๋ยว มันอันนั้นของจังหวัดยูนเนี่ย
ครับ อืม
เนี่ยเลย
นี่ของประยุทธ์ของดาบเดชน่ะ
รับเดทอยู่กะ
มันมันใกล้ๆของดาบเดชเนาะ
ใช่
อันอันผู้กองยุนเนาะครับ
เออนั่นอะ
ของผู้กองยุนเนาะ
โยนโยน
ครับ
อัปเดตให้มันแจกอะ
อืมดาบเดชกับท่านเหรอ
ฮะ อย่ามาแยกกันแยกกันติดกันนะ
ที่ที่ต้นโยคะหลานกันของดาบเดช
อ๋ออ่ะไอ้นี่
ไอเดชประยุทธ์น่ะ
เออ
ยุทธบ้านเราน่ะ
เออยุพาไอ้ไอ้เออยุยุยุ
ครับ ยุทธนา ยุทธนา
ยุทธนะ
ครับ
ขายของอะนะ
ครับขายเบ็ดบ้านเรากัน
ขายเบ็ด ขายเบ็ดนะ
ครับ
เออเออให้ให้
ก้อนผมกับเปิดร้านอยู่ ที่บ้านประยุทธ์นั่นกะ
อืม
มาแล้วครับเป็นน้องฝน ใครฟังกินเนอะเดี๋ยวครับมอเตอร์ไซค์กล้องเปียกนะขากลับบ้าน
เออรถใหญ่กันได้ก็ถึงกะ
<laughs>
ฟังเนี่ยรถใหญ่
รถใหญ่แต่เป็นรถเครื่อง ภาษาเหนือว่าละคำเสนอคำว่าสว่างเดียว
ประมาณหกหกเจ็ดกิโลเนี่ย
สว่างเดียวนี่แปลว่าแป๊บเดียว
ไว้ไว้กะแป๊บเดียว
มาโอ้ยผลมาแล้วไปไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้พักพักอยู่ห้างนี่แหละ
อืม
ไม่ต้องแล้ว
ฝนตก หวานหวานฝนตกพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมต้องรีบไปเก็บไอ้ ไฟสปอตไลท์ผมอยู่หลังรถแป๊บนึง เนี่ยฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย พายุก้อนใหญ่อยู่นู่นครับอ่ะฝนตกแล้วก็ไม่กลัวหมึกยังเหลือเหลืออีกเยอะ หวานดีครับ กินอย่างเงี้ยมันสะใจมากมันหวานดีอ่ะ มีถุงวาซาบิติดนี่ครับ นี่ก็วาซาบิของพี่กี้ ตอนนี้กลับบ้านไม่ได้แล้วครับพี่น้องฝนตกแล้วครับ หวานดีมีโอกาสไปซื้อมาชิมเลยครับ เนี่ยมันหวานมันกรอบมันเด้งดีอ่ะกินคนเดียวกิโลนี่อิ่มๆเลยนะนะครับก็ กินไป ดูบรรยากาศเอาฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงฟ้าร้องครับ เนี่ยลุงเขาก็มา เอ่อ เอา ฝนท่องหวานล้างน้ำเมืองนะครับ บรรยากาศดีๆฝนก็มานู่นนะครับกลับไม่ได้แน่นอนพี่น้องมืดมาตึกตื่นนั่นเลย
ไปพี่น้องฝนตกแล้วครับ เหลือ เหลือสามแง่งเดี๋ยวไปกินต่อที่บ้านดีกว่าครับนี่เหลือสามแง่ง โอ้อร่อยมากมีโอกาสไปซื้อไปชิมดูครับนะ นี่เดี๋ยวอยู่สามแง่งครับเห็นไหมอืม หวานจริงอร่อยจานนี้อีกอันหนึ่งนี่ผมขอพกติดรถ ขับรถไปกินไปเลย หวานดี หวานจริง อร่อยถูกใจ ไม่ไหนพี่เคนจะมาเนาะปลาเคนฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้วเนี่ย มาก็ ซื้อหมึกมาให้กินด้วยนะนี่
อืม อืม น้ำจิ้มนี้ห้ามเอาทิ้งเด็ดขาดเลย วันนี้ทำน้ำจิ้มได้ เจ๋งเป้งมากเพราะว่าน้ำจิ้มวันนี้ ใช้น้ำตาลมะพร้าวอ่ะ น้ำตาลปี๊บที่ขายตามตลาดมะพร้าวน่ะเอ่อมันก็อีกอย่างหนึ่ง มันไม่หอมมันไม่ คนละอย่างนะที่เขาขายถุงละสิบห้าสิบแปดบาทนะแต่ว่าอันนี้กล่องละยี่สิบบาทสุดยอดครับ อืม เก็บเก็บเก็บครับพี่น้อง ไป เหลือหน่อยนึง กลับไปกินบาทกินต่อที่บ้านครับฝนตกแล้ว แต่อันนี้อันนี้หยุดไม่ไหวอ่ะเอาอีกทีนะ ทะลึ่งทะลึ่งมาแล้วพี่น้องเอ้ย รถโรงเรียนมีทุกอย่างเหมือนกันนะเนี่ย อืม โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยในรถเนี่ย เดี๋ยวไปกินต่อกันที่บ้านครับ พายุจะมาแล้วเดี๋ยวต้องเก็บกล้องตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยว ฝนตกมาแล้วเก็บไม่ทัน ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามชมในคลิปนี้นะครับก็ได้บุญไปกับลุงเด่นวันนี้เราก็อนุโมทนาบุญที่ มีผู้ใหญ่ใจดีนะเอาของมาให้เรานะครับลุงเด่นก็จะเก็บของเก็บกล้องเดินทางกันต่อเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว ดูบรรยากาศนะ สวย เห็นไหม อยู่บ้านนอกเราก็อย่างนี้นะครับพี่น้องเอ้ย หายใจสดชื่นดูพายุก้อนใหญ่อยู่ฝั่งโน้นอีกไปทางอำเภอเชียงของพญาแมงลายด้วยนะครับนู่น ก้อนใหญ่ๆเลย ไปแล้วครับลุงเด่นขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอฟ พี ขอตัวไปแล้วครับ
อ่ะ อิ่มแซ่บก็เดินทางเลย ขาก็ไม่ถึงขนาดสูงร้อยเจ็ดสิบ ขามาถึง ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ